นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกะราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวาทเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทชกังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชถุปัทวา อาเสสาวินยังยันโตอนันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมะหีตะเล สถาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ
พระพุทธเจ้า และพระนราสภาทั้งหลายผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพระยามาราธิราชผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรสคือ อริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ มี28พระองค์ คือพระผู้ทรงพระนามว่าตันหังกรเป็นอาทิ พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง พระอานนท์กับพระลาหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย มุนีผู้ประเสริฐคือพระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ที่ทุกเส้นขน ตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง พระเถระกุมารกัสสปะผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษมีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ปากเป็นประจำพระปุณณะพระอังคุลิมานพระอุบาลีพระนันทะและพระศรีวลี พระเถระทั้งห้านี้ จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุนเจิมที่หน้าผาก ส่วนพระอาสีติมหาเถระที่เหลือ ผู้มีชัยและเป็นพระโอรสเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีล ให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมานปริต อยู่เบื้องซ้าย พระทชัคสูตรอยู่เบื้องหลัง พระขันธปริต พระโมรปริต และพระอาณาตาติยสูตรเป็นเครื่องกางกั้นดุจหลังคาอยู่บนนภากาศ อันหนึ่ง พระชินพุทธเจ้าทั้งหลายนอกที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบด้วยกำลังนานาชนิดมีศีลาธิคุณอันมั่นคง คือสัตตปราการเป็นอาภรณ์มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครอง7 ชั้น ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆเมื่อข้าพระพุทธเจ้า เข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชรแวดวงกรงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคะอุปัทวทุกข์ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดีเป็นต้นเป็นสมุฏฐาน จงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้า ได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดีฉะนี้แล ข้าพระพุทธเจ้า ได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัทธรรม จึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้า จงได้ปฏิบัติ และรักษาดำเนินไป โดยสวัสดี เป็นนิจนิรันดรเทอญสาธุ